เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ป่นปลาค่ะ หรือน้ำพริกปลาป่นนะเนาะสไตล์อีสาน ใส่ต้นหอมผักชีก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ น่ากินไหมคะ อวยรวยดีพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินค่ะทุกคนค่ะ ถาดข้าวของจูนค่ะ มาค่ะ มากินแซ่บด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลากวักแล้วค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะทุกคน ตอนนี้บ่ายสี่โมงยี่สิบค่ะ จูนจะกินนี่ค่ะ ป่นปลาเนาะ น้ำพริกปลาป่นนะคะ ของคนอีสานเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now twenty minutes past four. I'm going to have um spicy fish uh, chili paste. Come join me come come yeah sticky rice. Come join me. บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องบ่ได้บ่ได้มีเวลาค่ะ อัดคลิปมาค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆ จูนเฮ็ดถ้วยใหญ่แต่ว่าจูนแบ่งใส่นี่ค่ะ มันจะบ่ได้เป็นของเหลือกินเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ อืม อันนี้ผักดองกระหล่ำดองเอง สามวันยังไม่เปรี้ยวเลย อากาศไม่เป็นใจ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้ ยอดกระถินค่ะ เอามาจากเบรีดอม มาค่ะ ไม่เจอกันนาน <coughs> อันนี้หอยทากบกที่เหลือค่ะ ก้อยหอยทากบก ชื่อหอมสะระแหน่อืมทำเยอะ ต้องแบ่งค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นของเหลือกิน ถั่วแขกตกได้ตกดี อืม ผักชีลาว ดูค่ะ พันธุ์ของฝรั่งนี่ต้นใหญ่ สมเป็นผักชีฝรั่ง ก็ผักชีของฝรั่ง <laughs> ต้นบักใหญ่กันเถินอืม อืม มิสุน่า <laughs> มีเขา เพื่อนดีหรือยังคะนี่ คุณชอบกินอยู่ เดี๋ยวเขียนชื่อบอกค่ะทุกคน อืม อืม พริกเผ็ด โชคดีไปครั้งนี้ ได้ยอดกฐินมากิน เจ้าหน้าที่ถางลงบางที่แล้วค่ะ กฐินติดฟันดีมาก อืม แตงกวา <laughs> ไข่ต้ม ไม่ต้มกินนานแล้วเราอยากกินค่ะ ชอบไข่แดงที่สุด ใส่ซีอิ๊วขาวอร่อยไข่แดงอ่ะ อืม พริกมะเผ็ดแท้ <laughs> อืม <coughs> ช่วงนี้ จูนเดินทางเที่ยวค่ะ จะเข้าคริสต์มาสแล้ว ทีนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วทีเนี้ย ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าอีก แต่จะอัดเหมือนทุกครั้งอะค่ะ เพราะไม่ได้เดินทางไปไหนเนาะ ไปที่บ้านพ่อปู่แม่ย่า เห็นข้างหลังไหมคะ มันสะท้อน อึมครึมค่ะ อืม อืม ไข่แดง กินแล้วคันคอ อุณหภูมิหกองศามั้งตอนเนี้ย เย็นหน่อย เดือนนี้เป็นเดือนเทศกาล จัดเลี้ยงค่ะ บริษัทต่างๆเขาจัดเลี้ยง เพื่อนฝูงก็พากันจัดเลี้ยง นัดกินข้าว แลกเปลี่ยนของขวัญ จับฉลากของขวัญอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องหาซื้อของขวัญ เป็นเดือนแห่งการจ่ายตังค์ <laughs> ถ้าบ้านเราก็คงจะสงกรานต์น่ะเนาะ <laughs> เพราะปีใหม่ไทยก็สงกรานต์ พริกสามหน่วยเผ็ด แม่นคว่ำงูจุนเบาเลยค่ะ เพื่อนจูนค่ะพูด เพื่อนมาเลยคนมาเลย เขาบอกว่าตอนเขาอายุ วัยรุ่นน่ะเขากินเผ็ดเก่งมาก เดี๋ยวนี้เขาห้าสิบกว่า เขาบอกว่าเขากินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ว มันก็คงจะจริงค่ะ สรุปกันลุยลุยตะปน ปนป่าโดราดาพี่น้องคะ เนื้อเยอะ เนื้อขาวฟู อืม ไอ้นี่ หอมหัวแดงค่ะ มันออก กินไม่ทัน เห็นไหม ข้าวลงไปแล้ว ส่วนที่จูนอยู่ในตักเยอะๆเนี่ย ถ้วยเยอะ เอาแบ่งใส่ถุงค่ะ แช่แข็งไว้ รู้เลยฟันเขียว ใบกระถินมันติดฟันง่าย อืม ข้าวเหนียววันนี้นิ่มมาก <laughs> ต้นใหญ่มาก ซื้อมาจากเบนิดอมค่ะ เอาอีกสักเม็ด อืมอร่อย เหลือแค่เนี้ย วันนี้ไม่หมดหรอก เย็นๆกลางคืนนี่แหละ จะทิ้งก็เสียดายทุกคน ของมันแพง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวจะต้องไปเอาซีอิ๊วมากิน เดี๋ยวปิดกล้องก่อนถึงจะเอามากินค่ะ ทุกคนค่ะ จูนกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ ส่ง message ถามมันเนาะ ว่าไม่เห็นนานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่เห็นคลิปจูนนานแล้วค่ะ จูนก็ว่างเว้นจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆค่ะทุกคน จูนเลยพยายามที่จะส่งลงรูปบ้าง ลง short คลิปนิดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าคลิปกินนี่ค่ะ เพิ่งจะทำคลิปกินที่ปัมโปน่าคลิปนี้นะคะ แล้วหลังจากนี้ไปก็คงจะพยายามหาเวลาในการอัดคลิปกินและพูดคุย แล้วก็บางครั้งจูนอาจจะไลฟ์สดบ้างนะคะ เดี๋ยวจูนจะแจ้งบอกอีกทีนึงแล้วกันค่ะ ส่วนคลิปนี้จูนขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า